ถ้าได้เห็นลงตอนไหน หนูจะลงแล้ว หนูง่วง ฝันดีนะคะ ครับผม ฝันดีครับ พี่สายฟ้าจะไปแล้วเหรอ คุยไปคุยมาติดหนี้ถั่ววีเจเฉย หนีไปเล่นเกมกันเลยครับ หนูจะลงแล้ว จะลงแล้วครับ พี่ซามูไรอย่าเพิ่งไป ส่งปีกให้หนูก่อน <laughs> ค่าลง ค่าลง ส่งค่าลงมาก่อนเลย
Uniqlo Jeans.
เมื่ออะไร ส่งไปแล้วแหม ให้อีกหน่อย เอาให้อีกหน่อยเร็ว ขออีกหน่อยครับ ขออีกหน่อยครับ กล่องกล่องนี่คืออะไรอ่ะ พี่แอดมิน ขอบคุณนะคะพี่สายฟ้า
ของขวัญฟรีเปล่า
เหรอ พี่ซามูไร เอาปีกให้หน่อย เอาปีกให้หน่อย รู้ว่าใช่
เดี๋ยว
บ้า
ปีกคืออะไร
คิด ไม่เปย์ก่อนก็ติดตามกลับหน่อย ถือว่าเป็นยุทธแรกพร้อมวีเจ เอ้า แล้วหนูไม่ได้ติดตามพี่เหรอคะ หนูไม่ได้ติดตามเหรอพี่โด่ง น่ะ ไม่ติดตามตรงไหน โอ้ย ติดตามทุกคน บอกว่าไม่ติดตาม รักใครก็รักง่ายๆ พี่ทากร ณ อยุธยา พี่โด่ง หนูทำไมจะไม่ติดตามพี่ ดูดิ ดูดิ โธ่ วันนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ ทุกคืนฉันแทบข้างตาย พี่อาร์มสวัสดีนะคะ หนูจะลงแล้วนะพี่ มันดึกแล้วนะ ก้าวเข้าห้องนี้เป็นถั่วไปหมด เอา แอดมินเขาว่าเราหิวถั่ว
เราไหน พี่อยู่เงียบๆของพี่ล่ะ
พี่สมุไรส่งให้หน่อยเร็ว